เพราะว่าคนที่นับถือพุทธทั่วโลกเขาจะได้จัด <coughs> กิจกรรมขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงในวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า เนื่องในวันนี้นี่แหละ เราท่านทั้งหลายจึงได้มาทำพิธีมารำลึกถึง เพราะว่าการรำลึกถึงนั้นก็จะเกิดบุญเกิดกุศลยิ่งใหญ่ไพศาล เพราะว่าคนเรานั้น <coughs> จะได้สร้างบุญสร้างกุศลก็เป็นการยากลำบาก เพราะว่าทุกวันนี้สมัยนี้จะหาเขาเรียกว่าพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือว่าอาหุเนยยะบุคคลที่ควรบูชา หรือผู้ที่เราจะไปทำบุญว่าใครจะได้บุญมาก ทำบุญกับบุคคลเช่นไรจะได้บุญมากบุญน้อย อันนี้เราก็ไม่รับทราบได้ เราก็ไม่รู้ แต่ว่าในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานี่แหละ เราจะได้บุญมาก ได้บุญมาก เพราะว่าเวลาเรามาทำบุญ เราส่งจิตของเราเนี่ยรำลึกถึงในวันที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่ารวมกันเป็นวันเดียวกัน ขึ้น 15 ค่ำตรงกัน เป็นศาสดาองค์เดียวในโลกที่วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานตรงกัน ศาสดาอื่นไม่มี ไม่มีประวัติเช่นนี้ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นบุญของเราชาวพุทธที่ได้นับถือพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้ศาสดาเอกของโลกที่มีคำสอนอยู่ในหลักของวิทยาศาสตร์ ถูกต้องตามหลักของธรรมชาติ ไม่มีการบิดเบียนหรือผิดเพี้ยนจากธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าทรงสอนตามหลักของอนิจจังทุกขังอนัตตา หรืออริยสัจสี่ เกี่ยวกับเรื่องความทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค ที่เราท่านทั้งหลายเคยได้ยินได้ฟัง นั่นแหละถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญให้เรารำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยที่ท่านได้ทรงสอนเวไนยสัตว์ สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวง มีทั้งมนุษย์มารพรหมเทวดา และก็สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้นับถือทั่วไตรโลกธาตุ นับถือพระพุทธโคดม พระพุทธศาสนา สิ่งนี้แหละสิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะได้บุญเยอะ เพราะว่าวันนี้เราก็ได้ทำบุญตักบาตรแล้วก็เวียนเทียน ทำประทักษิณพุทธปฏิมากร เพื่อเป็นการรำลึกถึง ถือว่าเป็นตัวแทนทางนามรูป ทางรูปธรรมหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนทาง กาย ทางกายกายธรรม ก็เรียกว่าเป็นการให้เรารำลึกเอาพระพุทธรูปเป็นที่รำลึกถึงพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าบอกว่าถ้าเกิดใครได้ทำบุญแล้วรำลึกถึง พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์พระอริยสงฆ์ในครั้งสมัยพุทธกาลไม่ว่าเราจะไปทำบุญที่ไหนแล้วให้รำลึกถึงในครั้งที่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่หรือยังในยุคสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านว่าให้รำลึกถึงเพื่อบูชาถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่เป็นพระอรหันต์ ในยุคนั้นสมัยนั้น จิตใจของท่านก็จะมีความอิ่มเอิบแล้วก็มีความบริสุทธิ์แล้วก็จะเกิดบุญกุศลยิ่งใหญ่ไพศาลเปรียบเสมือนเราได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้าหรือกับพระธรรมพระสงฆ์โดยตรง เนี่ยสิ่งเนี้ยสิ่งที่คนส่วนมากไม่รู้ ไม่รู้ก็บางคนก็โทษว่าโอ้เสียดายเกิดมาไม่ทันพระพุทธเจ้า แต่จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าทรง วางพระสัทธรรมเทศนาไว้ให้เราท่านทั้งหลาย ได้สดับรับฟังที่นี่คำสอนของท่านที่ท่านแนะนำก็คือนี่แหละ ว่า ใครที่ยังรำลึกถึงท่านยังปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบในศีลในธรรมของพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าบุคคลผู้นั้นเปรียบเสมือนอยู่ใกล้กับเราตถาคตเพิ่นว่า ไม่ได้อยู่ห่างไกลเลยอันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเราทำถูกต้องตามวิถีคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ให้ รำลึกให้ตระหนักในดวงจิตดวงใจของเราที่เราได้สร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ยิ่งใหญ่ไพศาลสำหรับวันนี้ก็ เห็นว่าสมควรเพียงเท่านี้เนาะพอ เล่าให้ญาติโยมฟังพอเป็นประดับสติปัญญาหลังจากนี้ก็ใครที่มีเวลาก็ให้ ไป ทำความสะอาด ปัดกวาดที่ศาลาหลังใหญ่ด้วยเด้อเพื่อเพิ่นจะได้ถ่ายรูปให้สำนักพุทธเพราะว่าเพิ่นอยากได้ภาพประกอบหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นภาพทำความสะอาด ภาพทำบุญตักบาตรหรือภาพเวียนเทียนภาพสวดมนต์ฟังธรรมฟังเทศน์เนี่ยกิจกรรมต่างๆปลูกต้นไม้ กิจกรรมต่างๆที่ทางสำนักพุทธต้องการก็ ขอเชิญเด้อ ใครที่ยังมีเวลาก็ถือว่าการทำความสะอาดในวัดวาอารามเนี่ยเป็นการปัดเป่าเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ ใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายในตัวในตน อธิษฐานก็จะหาย หายจากโรคประจำตัวโรคอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น ด้วยจิตศรัทธาอันยิ่งยอดของเราแต่ละท่านแต่ละคน บุญกุศลส่วนนั้นก็จะเกิดขึ้นแก่ตัวเราเองเด้อ เอาขออนุโมทนาสาธุสาธุ ต่อไปรับ